กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายครับก็มีการเดินหน้าเร่งฉีดวัคซีนทางเลือกให้กับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการลูกค้ารวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเพื่อที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวในอนาคตครับ ที่โรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คจังหวัดเชียงรายครับนายประจนปัชกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยดร.อนุรัตน์อินทระประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายครับและคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงรายครับได้เดินทางมาเยี่ยมการให้บริการการฉีดวัคซีนทางเลือกครับชิโนฟาร์มซึ่งได้รับการจัดสรรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้แก่สมาชิกหอการค้าของจังหวัดเชียงราย
ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดเชียงรายนะคะได้ทำการจองขอรับวัคซีนทางเลือกกับวิทยาลัยจุฬาภรณ์และได้รับการจัดสรรวัคซีนจำนวน 500 โดสนำมาจัดสรรให้กับทางสมาชิกหอการค้าค่ะและดำเนินการฉีดวัคซีนจำนวน 150 คนตั้งเป้าดำเนินการจนครบ 500 คนภายในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับทั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการครับเพื่อที่จะรองรับการเปิดให้บริการแก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้คลี่คลายและผู้ประกอบการร้านอาหารสวนอาหารก็สามารถดำเนินการได้ตามปกติและเป็นการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในระยะต่อไปด้วยครับ
หลายๆจังหวัดนะคะก็มีมาตรการที่คุมเข้มนะคะในเรื่อง
ครับ